สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะ เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะสำหรับรถยนต์มือสองเกรด A นะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนมาซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ จะได้แต่สิ่งดีๆไปแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้ก็มีรถราคาพิเศษมีส่วนลดให้เลยนะคะสำหรับรถ Toyota นะคะที่เป็นรุ่น Camry นะคะ วันนี้มีส่วนลดให้สูงสุด 40,000 เลยนะคะ อย่างเช่นคันนี้ที่ด้านหน้าเกตนี้เองนะคะ จะเป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid นะคะ รถปี 2020 นะคะ กับราคา 5 8แสนนะคะ คันนี้ 859,000 บาท แต่ลูกค้าได้ในราคาพิเศษมากๆวันนี้นะคะ ได้ส่วนลด 40,000 จุกๆ ไปเลยนะคะ ส่วนลด 40,000 วันนี้นะคะ ได้ในราคาแค่ 819,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสไตล์ผู้บริหารบุคลิกเข้มๆ แบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้รถเก๋งดีๆ รถเก๋งใหญ่นะคะ เสริมบุคลิก ใช้ Camry ยังไงก็หล่อยังไงก็รวยนะคะ มาดูคลิปนี้กันได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้จะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะ โคมไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์มานะคะ นี่เลยโคมไฟสวยๆ ใสๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆ ไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็กันชนได้เป็นสีเทานะคะ กันชนได้เป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนใด ๆ แน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ แล้วเป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะ เป็นรถผู้บริหารนะคะ ใช้งานดูแลเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ คันนี้นะคะกระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆนะคะ สันเหลี่ยมยังคมๆด้วยนะคะ ได้เป็นระบบแบบไฮบริดประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะคันนี้แล้วได้เป็นรุ่น 2.5 ด้วย แรงเหลือๆเลยนะคะ แรงเหลือๆแน่นอน คันนี้ได้ตัวซันรูฟมาด้วยนะคะ ได้ซันรูฟมาด้วยเลยนะคะ กระจกทุกบานยังเป็นเดิมจากโตโยต้าอยู่นะคะ ใครสนใจนะคะ คันนี้สอบถามเกดได้เบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันได้นะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อเดิมนะคะ จากโรงงานโตโยต้าเลย ขอบของยางนะคะ ได้เป็นขอบ 17 นั่นเองนะคะ ส่วนกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวด้วยนะคะ กระจกทุกบานนะคะ อย่างที่เกดแจ้งนะ เป็นเดิมๆจากโตโยต้ากระจกเดิมเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวไม่มีร่องรอยการถูกชนแน่นอนนะคะ มาดูด้านในนะคะ คอนโซลหน้ากว้างขวางวางข้าววางของก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้นะเขาจะแต่งเป็นลายไม้แต่เป็นสีเงินนะคะ เป็นสีเงินให้มานะคะ คอนโซลกลางนะคะ กว้างขวางเช่นกันนะคะ แล้วก็แต่งเป็นลายไม้แต่เป็นสีเงินพรีเมียมมากๆนะคะที่ วางแก้วนะคะ ถือว่ามีให้มา 2 จุดแล้วพักแขนได้ตรงนี้เลยนะคะ จอมีให้เครื่องเสียงนี้ดีมากๆนะสำหรับ Camry คันนี้นะคะ ด้านในออปชั่นดีนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยนะคะ นี่เลยให้ดูโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ได้เป็น Camry 2.5 นะคะ ซอกเสา B นะคะ หัวน็อตเดิมๆบอกแผ่นเพจยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจสำหรับคันนี้นะคะ ติดต่อเก๋มาด่วนได้เลยนะ รถสไตล์ผู้บริหารที่น่าใช้มากๆนะคะเบาะด้านในฝั่งผู้โดยสารนะคะเบาะหนังใหญ่นะคะ เหมาะมากๆแล้วนั่งสบายนะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะคันนี้นะคะที่พักแขนมีให้พร้อมนะ แล้วด้านหลังนะคะ สามารถเอื้อมมือหยิบของที่ห้องเก็บสัมภาระได้เลยนะคะ คอนโซลหลังม่านบังแดดก็มีนะคะ แล้วนี่นะคะมีม่านบังแดดให้ด้วยนะ ฝั่งผู้โดยสารนะคะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารที่น่าใช้มากๆ หลายๆท่านนะคะ หารถแคมรี่ไปใช้งานนะคะ บางท่านเอาไปต่อยอดธุรกิจได้เลยนะ หารถไปใช้งานนะคะ หารถหาเงินในตัวของเขาเองด้วยนะคะสำหรับแคมรี่คันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาชมรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ โลโก้ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบๆเลย คันนี้เซ็นเซอร์หลังได้มา 4 จุดด้วยนะคะ ระบบไฮบริดยังไงก็ประหยัดนะคะ ประหยัดแน่นอนนะ มาดูฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้นะคะ เขาเป็นรถผู้บริหารนะคะ ส่วนใหญ่คนก็ผู้บริหารนั่งข้างหลังนะ แล้วก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เราทำสปาด้านนอกด้านในเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วย การจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าขาเก๋จะบอกให้มีการตรวจรถจากบริษัทกลางด้วยนะ เขาจะมีการตรวจรถ 274 จุดนะคะ แล้วเป็นใบเซอร์ให้ลูกค้าด้วย มั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้มีการเช็คมาแล้ว แล้วก็มีใบเซอร์ให้นะคะรถพร้อมใช้งานมากๆนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยสำหรับรถยนต์มือสองนะคะ ซื้อรถทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ เพราะว่าเพชรยนต์เปิดมา 25 ปีแล้วนะคะ เปิดมา 25 ปีแล้วมั่นใจได้เลย ว่าได้รถดีรถสวยไปใช้งานกันนะคะ มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยนะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลย บางท่านเป็นการซื้อขายออนไลน์นะคะ ดูจากคลิปวิดีโอดูจากไลฟ์สดบ้าง ก็ตัดสินใจซื้อรถเลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเรามีแต่สิ่งดีๆ ให้ลูกค้าแล้วก็ดูแลด้วยใจนะคะ เราดูแลด้วยใจนะคะ แล้วก็มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ รับรถไปภายใน 30 วันรถมีปัญหาอะไรลูกค้าสามารถเอาเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะภายใน 30 วันนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาเกดได้เลยนะคะ วันนี้เกดต้องพาดูรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.09 เท่านั้นสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้นะคะ ได้ส่วนลดสูงสุด 40,000 เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.09 ด้วยนะคะ แล้วมีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีด้วยภายในเดือนสิงหาคมนี้นะ ดอกเบี้ยดีด้วยนะคะ โปรโมชั่นดีๆเลย แล้วก็วันรับรถเติมน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาเกดได้เลยนะคะ สามารถเข้ามา หาเก๋ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนกับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ก็ได้นะ คันนี้สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรหาเก๋ด่วนที่เบอร์ด้านล่างนะคะ แอดไลน์มาคุยกัน เดี๋ยวเก๋จะส่งข้อมูลนะคะ ข้อมูลตัวรถแล้วก็ location ให้หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเก๋ส่งเป็นข้อมูลรถให้ แล้วเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยนะคะ สมมุติว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เก๋มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะคะ เพราะว่าเรามีทีมงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ทั่วประเทศด้วยนะคะ สนใจคันนี้รีบทักด่วนเลยเพราะหนึ่งได้ส่วนลด 40,000 กับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี แล้วมีน้ำมันเต็มถังวันรับรถนะคะ บอกได้เลยว่าสุดคุ้มมากๆนะคะ ถ้าสนใจคันนี้รีบทักหาเกด่วนเลยนะคะ วันนี้เกต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเกดแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ